ลำดับถัดไปนะครับ ทางอาจารย์ไตรรัตน์ก็มีของที่ระลึกครับ มอบให้กับทางท่านผวชด้วยนะครับ เป็นหนังสือของอาจารย์นะครับ เป็นเล่มล่าสุดด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะไปชมหนังสือเล่มนี้กันได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมผู้สูงวัยด้วยนะครับ ครับ ครับ แล้วก็นอกจากนี้ท่านก็ยังมีหนังสือฝากให้กับท่านรัฐมนตรีอวด้วยนะครับ นะครับ อ่าเชิญถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตขยับนะ มันบังเงา
เชิญเลยนะครับ มีสื่อมวลชนด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาได้พูดคุยกันว่าตัวหนังสือผลงานรวมถึงของที่วันนี้อาจารย์เอามาโชว์เนี่ยจะช่วยพัฒนาสังคมผู้สูงวัยของเราได้ยังไงบ้างนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะครับ และขอบพระคุณท่านผวช.